วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านอลิสตำแซ่บนะครับเมนูเขามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วก็ผมได้สั่งตำถาดมานะครับมีแคบหมูมีปูอัดนะครับมีกุ้งต้มกุ้งสดนะครับมีขนมจีนแล้วก็ที่สำคัญนี่ปีกไก่อันนี้อร่อยมากผมบอกเลยว่ารสชาตินะครับพอดิบพอดีนะครับมีมีความสะอาดนะครับแคบหมูก็กรอบกรอบมากเลยนะครับปูอัดก็สดใสดูสิครับสีน่าทานมากๆนะครับแล้วเราก็ยังมีนี่ครับผมปลามุงปลาหมึกหมูยงหมูยอใส่ไปหมดแล้วก็จะมีนี่ครับมีอ่าเป็นเส้นหมี่นะครับกินกับแค่เส้นหมี่ก็อร่อยแล้วอ่ะเออพูดง่ายๆนี่แล้วดูส้มตำไข่เค็มนะอื้อหือสีแบบได้ใจมากแล้วก็รสชาติดีมากนะครับใครที่ชอบแบบอาอาหารสะอาดนะครับอาหารอีสานสะอาดนะมาได้เลยครับคนเยอะมากที่นั่งก็เยอะด้วยนะครับบรรยากาศก็ดีนะครับดูกุ้งนะครับกุ้งเป็นตัวตัวเฟรนช์ฟรายก็มีนี่มีชีสให้จิ้มด้วยนะครับแล้วผมก็ได้กินหอยแครงหอยแครงสดมาก